วิท่านผู้ชมมีไซส์ครับตัวนี้ เรียบร้อย ท่านผู้ชมครับต้องเต็มไม้เต็มมืออย่างนี้ น้ำแดงบัวแบบสดๆนะครับท่านผู้ชมเราทำการหย่อนลงไปเพื่อเรียกให้ปลากดมันมานะครับกลิ่นน้ำแดงไปถึงเขาเนี่ยเขาจะมีความดุร้ายในสัญชาตญาณของปลากดเป็นปลาร่าเนื้อนะครับสวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆนานาทุกท่านนะครับมาตกปลากดนันแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมารุ้นกันนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอยากจะดูคลิปแบบนี้คอมเมนต์กันมาเยอะนะแล้ววันนี้ผมจะสอนเทคนิคการตกปลากดเหลืองแม่น้ำเจ้าพระยาให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมใครอยากดูคอมเมนต์มากันเยอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อให้การเสียเวลามามาเริ่มอย่างแรกกันที่เราต้องมีอย่างแรกเลยครับท่านผู้ชมนี่คือเหยื่อหมักแม่อำไพนะครับเหยื่อหมักตกปลากดนะครับและอย่างที่สองนะครับก็คือน้ำแดงวัวนะครับก็คือน้ำแดงวัวรู้นะครับนั่นคืออักษรย่อของอะไรนะครับนี่มากับพี่ชายนะครับและนี่นะท่านผู้ชมอันนี้นะครับคือไม้ปั่นเหยื่อนะครับโดยไม่ต้องใช้มือนะเพราะว่าเหยื่อหมักติดมือเนี่ยสามสี่วันนะท่านผู้ชมเพื่อการเสียเวลานะครับมาดูขั้นตอนแรกกันมาเอาครับท่านผู้ชมขั้นตอนแรกนะอันนี้คือน้ำแดงบัวนะครับผมจะใส่เป็นคราบขาวดำนะน้ำแดงบัวแบบสดๆนะครับท่านผู้ชมเราทำการหย่อนลงไปเพื่อเรียกให้ปลากดมันมานะครับเพราะว่าถ้ากลิ่นน้ำแดงไปถึงเขาเนี่ยเขาจะมีความดุร้ายในสัญชาตญาณของปลากดเป็นปลาร่าเนื้อนะครับเป็นกดเหลืองเราจะหย่อนไปถึงดินแล้วสาวขึ้นมาศอกหนึ่งนะครับอ่า นี่ครับ อ่อยไปเลยหมายที่เราจะตกก็ต้องมีก่ำมีตอไม้ยิ่งดีนะครับปลากดเหลืองปลากดอะไรชอบอยู่นะครับแล้วไม่ได้กินแค่ปลากดอย่างเดียวนะครับกินทุกอย่างนะครับสายยงสายยูเทพงเทโพนะครับกินหมดนะครับขอเขาแค่เจอเหยื่อหมักนะครับท่านผู้ชมอ่านี่ไงท่านผู้ชม มาแล้วมาดูตัวเบ็ดกัน อันนี้คือเบ็ดปลากดนะครับเบอร์ยี่สิบนะครับจะจะเป็นตัวเบ็ดก้านยาวนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยท่านผู้ชมนี่เลยนะครับขอเรียวๆนะวันนี้ภรรยาผมไม่ได้มานะภรรยาป่วยนะครับนี่ครับเป็นตัวเบ็ดก้านยาวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นเหยื่อหมักเนี่ยแล้วก็ทำการหย่อนตามผักตบชวานะครับผักตบชวาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะแหวกแหวกให้เป็นป่องแล้วก็เอาเหยื่อหมักของเราหย่อนนะครับถ้ามีตัวนี้กินเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ไหมท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแหวกนะครับเราแหวกเป็นรูนิดเดียวพอนะครับการตกปลากดเนี่ย ตรงไหนมีตอได้ยิ่งดีนะครับ มามาลุ้นกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้พอแหวกประมาณนี้พอนะครับท่านผู้ชมนี่และที่สำคัญเลยครับนี่เลย ตัวเรียกเขามาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ท่านผู้ชมตัวเรียกตัวเรียกมานะครับเดี๋ยวผมอนุญาตหย่อนคันแรกก่อนดีกว่าไม่การเสียเวลาท่านผู้ชม เหยื่อหมักของเรา นะครับเหยื่ออันแรกครับเกี่ยวไม่ต้องใหญ่นะครับลองดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหมท่านผู้ชมถ้ามีตัวเนี่ยเขากินเลยนะครับ หย่อนไปแล้วนะครับ ถ้าเขาตอดนี่เราไม่ต้องวัดเขานะครับต้องรอให้เขากดลงไปเลย ประมาณนี้นะครับคันแรกหย่อนไปแล้วนะครับคันที่สองกำลังตามมาครับ เราจะปล่อยเหยื่อกับตะกั่วให้ลงไปพร้อมกันนะครับ อย่าให้ค้างอะไรเด็ดขาดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาลุ้นกันท่านผู้ชม ขออนุญาตนะเฮ้ยกินแล้วกินแล้วคันนี้ นี่ไงอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับตัวแรกไปแล้วมีไซส์พี่วุฒิ ตัวแรกของเรานะครับไซส์ประมาณ
สองตัวโลกว่าครับ
โอ้โห
ตัวแรกของเรานะครับไซส์สวยๆไซส์ใหญ่นะครับ
ไม่ใช่ไซส์เล็กๆนะ โอ้ อุ้ยอยู่อีกแล้วครับอยู่อีกแล้ว นี่ยังไง มองไม่เห็นวะ อุ้ย ไซส์เกือบโล ตัวนี้ไซส์เกือบโลโอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชม
ยังไม่ทันเสร็จเลยท่านผู้ชม
ไม่ทันจะลงน้ำเลย
ไม่ทันจะลงน้ำเลย
อุ้ย มาครับมารุ้นกันต่อ นี่นี่ครับตัวเรียก มารุ่นใหม่นี้กัน
บางทีผิดคิวปรากฏครั้งตัวใหญ่ก็มีนะครับท่านผู้ชม เราตกที่หนึ่งประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงไม่กินย้ายครับหรือว่าไวกว่านั้นก็ได้นะถ้าแต่ถ้ามีตัวคือถ้าพื้นที่ไหนมีตัวเยอะคือหย่อนไปกินหย่อนไปกินเลย ปลาพวกนี้ครับเขาอาศัยเป็นฝูงนะครับ เราต้องให้น้ำแดงของเราเนี่ยแล้วก็กินเหยื่อของเราเนี่ยไปถึงเขาก่อนครับเขาจะเริ่มมีความดุร้ายถ้าเขาไม่ได้กินแล้วโมโหแล้วเขาจะวิ่งตามมาหามาหาจนกว่าจะเจอเหยื่อของเรานะครับ ปลากดเนี่ยสัญชาตญาณเดียวปลาดุกเลยครับท่านผู้ชมมีความดุร้ายมีความทุกอย่างนะครับถ้าเขากินไม่โดนเนี่ยหรือไม่โดนตัวเบ็ดเดี๋ยวเขาก็กลับมากินใหม่นะครับแต่ถ้าโดนตัวเบ็ดแล้วหลุดไปอ่ะไม่กินเบ็ดนะครับต้องปล่อยไว้วันถึงสองวันถึงเขาจะเริ่มกลับมากินเบ็ดนะครับท่านผู้ชม บางทีมันต้องใช้เวลาให้กินเหยื่อของเราไปถึงตัวเขาก่อนครับ อยู่ครับ อ่า ตัวสวยๆครับท่านผู้ชม เนี่ยครับถ้ามันนานไปเนี่ยถ้าคันนี้มันนานไปเรายกโศกหน่อย ยกให้ขยับขยับหน่อยครับ ถ้าไม่กินเราปล่อยไว้ก่อน กดเลยครับ กดทิ่มเลย โอ้โหมาแล้วเนี่ย มาแล้วครับ ใสสวยซะด้วยท่านผู้ชมกดหัวทิ่มเลย นี่ ใสสวยครับ เอาครับท่านผู้ชมเป็นเวลาประมาณตีสองแล้วนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าน้ำหยุดไหลไปครับการตกปลากดนะครับถ้าน้ำหยุดไหลนี่ไม่มีตัวกินเลยนะครับมันต้องเจอแบบว่าน้ำไหลแรงๆน้ำไหลที่เชี่ยวได้ยิ่งดีแล้วก็ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับแต่ยังตกไม่เยอะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการตกหมายนี้นะครับผมจะใช้สามคันและเร่งเครื่องนะท่านผู้ชมจะเช้าแล้วนะครับ เอาครับท่านผู้ชม สามที่ มาลุ้นกัน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อแล้วกดต๊อปก่อนนะครับฝนมา
แน่นมาก
โอ้โหท่านผู้ชมยัง
เอ้ยเอ้าอะไรวะยังไม่อยากจะลงเลยกู
ยัง ยังไม่ทันจะได้นั่นเลย
เออ
โอ้โหสวยๆครับท่านผู้ชม
วิ่งสวยเลย
วางปลดนะครับ ดูปลดหน่อย
โอ้ย
ท่านผู้ชมยังเกี่ยวเหยื่อคันนี้ไม่เสร็จเลยนะครับ
เบ็ดข้ายังไม่ลงเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง
ชม ยังไม่ทันได้เกี่ยวเหยื่อลงไปเลย เอ้ยยังไม่ทันได้เบ็ดยังไม่ครบทุกคันเลยนะครับ โห มา ลงคันนี้โอ้ย คันนี้หย่อนไว้ก่อน ต้องปล่อยเหยื่อกับตะกั่วไปพร้อมกันนะครับ คันถ้ามันกินจัดต้องเหลือแค่สองคันนะครับถ้าปลากินไวนะครับถ้าสามคันไม่ทันต้องเหลือสองนะครับ ถ้าปลากินไวนะท่านผู้ชม ผมจะหย่อนใกล้ๆกันเลยครับ คันกลางมีพลังงานแล้วนะครับ กลางมีตอดแล้วครับท่านผู้ชม ตอดไม่ต้องไปวัดครับต้องให้เขากดต่อให้ตอดตึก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 ก็ยังวัดไม่ได้ครับถ้ากดหัวลงไปนึบถึงจะวัดได้นะครับท่านผู้ชม ตอดปล่อยมันครับตอดไม่ต้องไปวัดเมื่อก่อนนะผมใช้แค่คันเดียวเองวัดไม่ไหวแล้วครับผม สมัยนี้ต้องสามถ้าสามถ้ายังไม่กินก็ต้องสี่อุ้ยนี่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 ท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาต้องซ้ำนะครับถือรอได้เลยนะครับ ถ้าเหยื่อยังอยู่นะครับหยกโศกหน่อยครับโศกนิดนึง วิ
อุ้ย
วิ
มีไซส์
พี่บุญมีไซส์ว่ะ ท่านผู้ชมมีไซส์ครับตัวนี้ บุญไซส์ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เออ ประคองไม่ได้
โอ้โห
เอาเรื่อง
ปล่อยเลย สายเซลฟี่มาแล้วท่านผู้ชม สายเซลฟี่ของเราวันนี้ไซส์โลกว่า
มาจนได้
อาจะได้ครับไซส์เซลฟี่นะครับไซส์เซลฟี่ของเรามาแล้วปลาเริ่มกินนะครับอ้าวใหญ่นะครับท่านผู้ชม อ่ามาแล้ว ไซส์เซลฟี่มาแล้ว สุดยอด การตีน้ำเรียกเป็นไงครับท่านผู้ชม อ่าแน่ๆคันนอกต่อน้ำแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่สำคัญนะครับการตกปลากดนี่ต้องน้ำแรงๆ มาครับท่านผู้ชมมาหมายใหม่นะครับเมื่อกี้เปลี่ยนหมายมาครับเนื่องจากว่า มีหญ้าขยับแบบแรงๆมากเลยครับเราต้อง แรงๆมากเลยครับเราต้องเลยละย้ายหมายนะครับเพราะว่าน้ำแดงของเราเนี่ยมีกลิ่นที่แบบไปนั่นมากเราต้องเปลี่ยนหมายให้ไวเลยครับ มามาลุ้นกันต่อ น้ำหนึ่งเมตรครับ บางทีต้องรอให้เหยื่อมันไหลไปหาถึงตัวเขาแล้วแล้วเขาจะควานหาไล่มาจนเจอเหยื่อของเรานะครับ ท่านผู้ชมคันแรกมีตอดนะครับ ตอดไม่เป็นไรครับเราเอายกได้เลยเราโศกได้เลยนะครับ ถ้ามีตัวจะกดคันลงเลยนะครับ ท่านผู้ชมตอดแล้วนะครับ กดแล้วกดแล้ว เรียบร้อย
ว่า
เอ้าตัวใหญ่กูกินเหมือนไซส์เล็กเลย
เอาเลยเอาจ้ะ
มันต้องอย่างนี้ท่านผู้ชม มันต้องอย่างนี้เต็มไม้เต็มมือท่านผู้ชมครับต้องเต็มไม้เต็มมืออย่างนี้ โอ้โห เอาครับท่านผู้ชม เรามาหมายใหม่นะครับ หมายนี้จะมีกอน้ำเอียด กอลำเอียดอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ยิ่งดีแล้วปลากดเหลืองปลากดคังชอบอาศัยอยู่มากๆครับ เราทำการแหวกแล้ว มา มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมหมายนี้ น้ำน้ำกี่เมตรนะคุณ
ประมาณเมตรกว่า
น้ำเมตรเมตรหน่อยๆครับ เมตรนิดๆนะครับท่านผู้ชม คันแรกไปแล้ว คันที่สองตามมาครับ และคันที่สามครับ คันที่สามจะตีออกน้ำนอกนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ อยู่
นอนจริง สวย มา
สายสวยครับสายสวย และแล้วก็เช้าวันนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะตกอีกพักใหญ่ๆแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อคืนกว่าจะได้เริ่มตกก็ประมาณตีสองตีสามนะท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมมารุ้นต่อนะครับดูเช้าดิมันจะสดใสไหม ท่านผู้ชมครับ ดูนะ ดูนะดูนะ ดูนะ ไหนวะ โอ้เหลือง ไซส์สวยครับยามเช้าไซส์ใหญ่นะครับในกล้องมองไกลๆมันจะเหมือนไซส์เล็กอุ้ย คันแดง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 ครับคันแดงมีพลังงาน ไป อุ้ยโห คันแดงเมื่อกี้ท่านผู้ชมดูคันแดงผมไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่านะ น่าจะเห็นอยู่เลย โอ้ ขออนุญาตเอาคันนี้เก็บก่อนนะครับ โอ้ย
อุ้ยหลุดโอ้โหใหญ่เลย
โอ้ ใหญ่ใหญ่นะอย่างนี้ใหญ่ท่านผู้ชมคันเกือบลูกน้ำ
ใหญ่
อืม
ใหญ่
โอ้โห
อือหือ
เต็มตัวเอง สวยๆครับ ครึ้มแดดครึ้มฝนนี่ดีมากนะท่านผู้ชม สวยๆเลย มาลุ้นกลางวันครับกลางวันจะกินไหมมาลุ้นกัน แต่น้ำแดงนี้น่าจะมีสิทธิ์กินท่านผู้ชม
กินไหมนะ
นี่มัน ปลาอะไร ปลาอะไรวะ อ๋อ อย่างดี
ปาก
ที่มันไม่กินนะน่าจะติด ท่านผู้ชมที่มันไม่ค่อยกินแสดงว่าเราหย่อนไปเหยื่อไม่ถึง เอาครับท่านผู้ชมพอแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เสียดายมากวันนี้นะครับถ้าน้ำไหลทางเดียวเมื่อไหร่นะรับรองว่าสนุกแน่ครับคือไหลลงอย่างเดียวนะครับเราต้องมารอหลายชั่วโมงเพื่อรอให้น้ำลงน้ำไหลนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปกลับไปสรุปผลที่บ้านนะก็ดูคร่าวๆก่อนผลงานวันนี้แบบคร่าวๆก่อนในนี้ก่อนท่านผู้ชม อ่าดูคร่าวๆก่อนนะครับผลงานวันนี้นะครับท่านผู้ชม ถือว่าได้น้อยมากนะท่านผู้ชมถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ สุดยอดถ้าเป็นเมื่อก่อนนะหืมถ้าไปแม่น้ำน้อยเมื่อไหร่นะรับรองว่าต้องมี ยี่สิบสามสิบขึ้นแน่ครับไป เอาครับท่านผู้ชมผลงานวันนี้ของเรานะครับนี่เลยโอ้โห ปลากดเหลืองครับไซส์นี่ไซส์นี้ต้องมีดันโลครับนี่นี่นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวรอน้ำทางเดียวเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีอะไรสนุกกว่านี้เยอะนะครับวันนี้ไม่มีมากขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
โอ้แต่ใหญ่จริงของแท้